โย่สวัสดีครับผมอยู่กับผม Jonic Jonk นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนหาเกียร์พูดจนลิ้นพันนี่ครับ พวกเกียร์อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามันหากันยังไง ของผมก็ตอนนี้มีทั้งหมด448 อันนะครับ รวมทั้งหมดแล้ว ก็จะรวมทั้งสายฟรีกับสายเติมนะครับผมว่าปัจจุบันนี้คือมันหากันยังไง guild raid ก็ไม่มีแต่ก่อนคือหาจาก guild raid กันนะครับ ก็สมัครกิลสร้างกิลกันมา แล้วก็ไปหาตี guild raid นะครับ guild raid เพื่อเอาอุปกรณ์ ตีรอบนึงก็ได้อะไรเงี้ย ตีตายตีร้านคนสุดท้ายอย่างเงี้ยก็จะได้อุปกรณ์มานะครับ แต่ตอนนี้คือมันปิดไปเดี๋ยวมันจะเปิดประมาณ ปลายเดือนมีนานี่แหละครับ ไม่รู้นะ เห็นเขาพูดกัน เห็นผมเคยอ่านมันผ่านปลายเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้านี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้คือมันไม่มี เราจะมาบอกกันเลยครับผมว่า วิธีการหาเกียร์นั้น มีวิธีไหนบ้าง ก็คืออย่างแรกเลยครับ ง่ายๆเลยภารกิจ <laughs> อันนี้นำไปผสมอุปกรณ์1ครั้งเอาเกียร์ระดับ1ดาวอะไรเงี้ยไปผสมแล้วก็ได้เกียร์นี้กลับคืนมาหนึ่งอะไรอย่างนี้ วิธีที่1นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ สำหรับสายแบบสายสุ่มสายเติมสุ่มอะไรอย่างนี้ก็สุ่มกาชาหาเกียร์นะครับผมแต่เราจะไม่นับวิธีนี้ละกันถ้าเราหาเกียร์ โอเคครับผมต่อไปก็ไปดูที่หอคอยอนันต์นะครับ มันมีให้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวผมเช็คกันครับ นี่ผมก็ยังไม่ได้ไต่นะครับว่าจะไต่ อีกสักวัน2วันนี่แหละครับ มีหรือเปล่า นี่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ นี่ครับก็จะมีพวกอุปกรณ์เกียร์พวกนี้และไอช่องบนนะครับ แล้วก็เกียร์ นี้กบ หาได้จากไอ หอคอย อีกนิดนึงมันไม่เยอะหรอกครับมันได้นิดนึง ต่อไปก็หาจากร้านอะไรนะ เดี๋ยวผมดูโอ้ยมาปุ๊บพูดไม่ออกสมองไม่แล่นครับ นี่ครับมาสุ่มแต่นี่ผมไม่แนะนำนะ <laughs> ใครเพชรเหลืออะไรยังไงผมว่าเก็บไว้เถอะเก็บไว้สุ่มเอาอันนี้ดีกว่าเดือนก่อนผมก็ไม่ได้แลกนะครับเพราะว่าเพชรผมไม่พอ พอแล้วแหละแต่ว่ายังไม่แลกรอแบบว่าให้มันเยอะๆก่อนสะสมสักล้านหนึ่งอย่างนี้แลก ก็แลกได้เดือนละตัวนะครับกบอันนี้ผมนอกเรื่องเกียร์แล้ว อันนี้ไม่มีเกียร์นะครับ นี่ครับก็แลกเอาแต่ไม่ต้องแลกเถอะเสียดายของครับ มันมีพวกเกียร์เขาเรียกอะไรเกียร์ใหม่ๆไหมอะ เกียร์ไอ้พวกถุงมือแซลลี่ เกียร์เซตใหม่ ผมไม่รู้นะว่าผมอัดหน้าจอนี้แล้วภาพมันกระตุกไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนหลายๆแอปดูแล้วครับ เนี่ยอันนี้ก็กำลังใช้แอปใหม่ดูอยู่ว่ามันเป็นยังไงมันโอเคไหมอะไรไงก็ฝาก คอมเมนต์บอกกันได้ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ต่อไปก็ หาไปต่อกันที่กาชาต่อก็เอาคะแนนเนี่ยเขาเรียกอะไร คะแนน F อะครับไปเปิดหาเกียร์ และอีกอันหนึ่งฮะตามปกคลิปเลย ถ้าเราแบบว่าไม่มี ทำเกียร์ทำอะไรไม่ได้แล้วทางเดียวเลยครับเติมแพ็คครับ เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่รู้นะว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ก็คือได้เกียร์มา15ชิ้นครับระดับ6ดาว15ชิ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าค่าจะดีก็คือมันเป็นของสุ่มอ่ะก็คือผมสุ่มได้ตามที่ผมเป็นหน้าปกไว้แล้วครับนี่ครับ มีแค่นี้นะครับโล่กับ2อันนี้ครับที่ดีนอกนั้นก็เกลือหมดครับ มา ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดอันนี้นะครับผมดองไว้เพื่อมาทำคลิปนะครับ PVP 10 รอบไป เปิดกันเลยครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ดูครับชิ้นแรกมา ชิ้น2มาเกลือจัดเกลือจัดเดี๋ยวขออนุญาตแคปภาพไว้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณนี้ ดูครับ3ชิ้น4ชิ้นคือใช้ไม่ได้เลยชิ้นที่5ปุ๊บชิ้นนี้พอได้ ดูครับ เกลือยันอันที่มันแจกอ่ะมันไม่ได้แจกหรอกมันคือมันเติมแล้วอ่ะ400กว่าบาทอ่ะใช่ไหมจำไม่ได้ แพ็คหนึ่ง แล้วก็เกลือเดี๋ยวรอกิน5วันรับอุปกรณ์เจดาแบบสุ่มก็น่าจะเป็นเกียร์ลีโอนาร์ดนะครับอันนี้5วันก็ได้เป็นพวกนี่ครับตัวในตู้โอ้ ถ้าได้จิมถ้าได้พวกแบบแสงมืดอะแบบคุ้มนะครับแพ็คอันนี้แต่ถ้าได้3ตัวหลังอะไอเนี่ยโคนี่บาวกับไอมูนอวกาศอะไรของมันเนี่ย คือ700-800 บาทคือโอ้โหคุณคิดเอาได้แค่ตัวอย่างนั้นอะGM ก็แบบทำเกินไปอะบางที มาอีกวิธีหนึ่งครับผมวิธีสุดท้าย ก็คือ ไปตีเขาเรียกอะไร guild war ครับผมอันนี้ผมไม่มีให้ตีนะเพราะมันกำลังหาทีมใหม่วันพรุ่งนี้ครับจะตีให้ดู มันรีวันเรียบร้อยรีใหญ่เขาเรียกอะไรรีรอบครับ นี่ก็ตี guild war รอบนึงก็ได้เพชรมาเท่าไหร่นะ 3,000 ถ้าตียันช่อง ป้อม1 ถึง 6ด้านล่างครับด้านล่างก็จะได้ 3,000 เพชรด้วยแล้วก็ได้เขาเรียกอะไร ได้ตัว อันนั้นอะถ้าตีชนะก็จะได้กล่องสุ่มสมบัติ 4-6 ดาวครับ3ชิ้นเหมือนกันไอ้พวกแถว2ก็จะได้ 4,000 เพชรแล้วก็เหมือนกันแถว3ก็ได้ 5,000 เพชรแล้วก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะได้ถ้าชนะก็ได้เหรียญตากิวไว้แลกของครับผม ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้สำหรับ การหาเกียร์ครับผม อ่ะเราจะไปตี PVP สักรอบนึงครับ จัดเลยไหมครับเนี่ย ห้าวไปเลยทีมอย่างเงี้ย ก็คือผมไม่รู้หรอกครับว่าจะชนะไม่ชนะแต่ผมก็ตีไปเพราะว่ามันขึ้นว่ามีโบนัสผมไม่อยากรีต่อวันอะวันหนึ่งมันเขาเรียกไง อันไหนที่ผมดูแล้วมัน50-50 เสี่ยงชนะไม่ชนะเงี้ยผมก็ลองตีดูนะครับแต่อันไหนที่แบบดูทรงแล้วไม่ชนะผมก็รีทิ้งไปเลยครับยอมเสียไปวันหนึ่ง อันนี้ก็ทำให้เราถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะทำให้ถ้าเราตีชนะนะก็ทำให้ เราขึ้นลีกไวขึ้นมันจะได้แต้มเยอะกว่าเดิมครับ มันเป็นโบนัส นี่เราต้องระวังตัวบินให้ดีครับผม ผมมีมูลหิมะ2ตัวแล้วนะครับ ไอ้แซลลี่หิมะเนี่ยไอ้ตัวกันบิน2ตัวเนี่ยเอามาปั้นเข้าทีม2ตัวเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้กันบินเอาไม่อยู่อ่ะ ไปแช่แข็งแล้วก็ ขนาดนี้เขายังไม่ค่อยตายเลยครับ นี่ครับผม รถสล็อตก็นี่ครับเกียนอยู่ครับผม หลังๆก็ดูเกียนมันเอาไว้สตันนะครับ ป่วนพอๆกับเจมมืดเลย เอามายืนคู่กันนี้ก็ เรียบร้อย เจแสงอาม่า เจมมืดโคนี่ตัวนี้ ติกิตัวรี skill อีกเจริญเจริญ ไปดูตำนานกันครับว่าตอนนี้เขายังใช้กัน นี่ตำนานเขายังใช้กันอยู่เลยครับผมไทกะถึงแม้ว่าจะโดน nerf ผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับทำไมเขาถึงไม่ค่อยเอาอะไรนะไอตัวเดี๋ยวดูก่อน ไอตัวไอบาวตัวใหม่บาวแสงนะนี่เขาก็มีแต่เขาไม่ค่อยเอาเข้าทีมนะเพราะมันแร่มันเยอะมันเรียกไม่ทันหรอหรืออะไร น่าจะเอามาใช้เป็น combo หรือเปล่าหรืออะไรว่าผมไม่แน่ใจ ดูหลายๆทีมครับ เนี่ยส่วนใหญ่เขาปั้นเลือกที่จะปั้นโคนี่แทนนะครับ เนี่ยทีมนี้เขาไม่เอาใส่ แล้วถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงครับ สมมุติคุณมี โคนี่กับเขาเรียกอะไรบาวอย่างเงี้ยแล้ว มีเจแสงอย่างเงี้ยคุณเลือกปั้นตัวไหนตัวแรกอันนี้ผมอยากรู้เพราะผมกำลังว่าจะเก็บเงิน ทำคลิปสุ่ม นานๆเพิ่งจะมีทำคลิปสุ่มไอ้กบทำแม็กนะครับ สุ่มกบ hyper ทำ max ครับ เนี่ยไม่ค่อยใช้กันนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี้ก็ใช้ไป โอ้สองตัวเลย นะครับถ้าใครที่ ไม่ได้นะครับว่าใครก็ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะว่าเขาคนนี้ <laughs> ฮันเตอร์เขาได้ทำการ เขาเรียกอะไรทำให้คุณแล้วคุณไม่ต้องมีแล้วครับอยู่ที่เขาหมดแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่เพชรหนึ่งอันนี้น้องเรื่องนะคุณดู ที่หนึ่งของเพชรหนึ่งครับ M93 คนไทยไม่โปรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ยอม นี่ครับที่สองไม่ได้โปรโอ้โหเชื่อเลยครับไม่ได้โปรเอาเขาเอเลนแบกครับไม่ได้โปรจริงๆ คนที่สามครับ โครนาโซน โอ้โหเอเลนแบกอีกแล้ว นะคนที่สี่คนติดเลย ฮิตากิแบกเอ้ยอะไรฮิตากิกับชิโนบุครับแบก ไปคนที่ห้าโอ้โหเรียงกันเลยครับผม เลเวลน้อยๆเนี่ยอย่างชอบ เอเลนกับรีไวครับแบก ก็นั่นแหละครับดู ถ้าคุณคิดว่าข้างบนหนักแล้ว ดูครับตรงนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ หมดคำซีเวล โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มาทำการ สอนหาเกียร์ไม่ได้สอนหรอกครับเป็นแบบ ที่บอกว่าหาเกียร์จากตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็มาเปิดเกียร์ที่ผมเติมให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เหมือนเป็นการอวดแหละ ว่าแต่มันไม่คือมันเสียตังค์อ่ะก็เลยออกมาทำคลิป ก็ตามที่เห็นเลยแหละครับผม เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายๆคนได้ว่าจะหาเกียร์ยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย ก็มันก็ แล้วแต่นะครับรอจนกว่านั้นจะเปิดอ่ะ จนกว่ากิลเลจจะกลับมาเปิด โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ